สีน้ำมันเครื่องที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับของ Honda Nova Sonic คันนี้นะครับคันที่ว่าน้ำดันนะครับพี่น้อง ซีลปั๊มน้ำรั่วนะครับซีลปั๊มน้ำรั่วแล้วก็น้ำเข้าเครื่อง นะครับผมคิดว่า น้ำเข้าเครื่องเข้าฝั่งทางปั๊มน้ำนะ บ่น่าจะเข้าฝั่งทางฝาสูบเพราะว่าเราเคลียร์แล้วนะครับน่าจะเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ นะครับพี่น้อง นี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหานะครับรถคันนี้อาจจะรื้อออกมาทำการเปลี่ยน อ่าซีลปั๊มน้ำนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาอาการคลัตช์ติดนะครับคลัตช์ที่ติดน่าจะเกิดมาจากน้ำเข้าเครื่องแต่ก่อนหน้านี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ปัญหานะครับมันอยู่ตรงที่ว่านะครับนี่น็อตตัวนี้ลองขยับแล้วมันบ่ขยับ นะครับขยับบ่ได้นะครับแน่นอนครับฟันธงได้ว่าน็อตตัวนี้ต้องขาด นะครับน็อตตัวนี้ต้องขาดนะงานเข้าอีกแล้วสำหรับเคสนี้เอานะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการเปิดห้องคลัตช์ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับแก้ไขปัญหาอาการเข้าเกียร์แล้วรถกระโดดดับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะคลัตช์บ่จากนั่นเองนะครับ